แนวทางการต่อสู้แบล็คดากอนด้วยตัวละครง่ายๆที่เราสามารถหากันได้ สวัสดีครับพบกับผม MRSilver ในเกม Yggdra Chronicle ใน part นี้ก็จะมาแนะนำแนวทางในการต่อสู้เก็บ สาม ดาว เพื่อรับรางวัล ตั๋วอัญเชิญวาคิรีในกิจกรรมขุมทรัพย์ฤดูร้อน ซึ่งก็จะมีระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ฉะนั้นเราต้องรีบเล่นไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับเขาก็จะมีทั้งบอสระดับปกติ Green Dragon เพื่อให้เราไปเก็บรวบรวมเครื่องประดับที่มีจี้และแผนที่สมบัติเราก็จะได้ไปซื้อของในร้านค้าที่จะมีชิ้นส่วนมารูรุซัมเมอร์ผนึกอิกด้าและก็ของรางวัลอีกมากมายในส่วนของหีบสมบัติยังมีตั๋วอัญเชิญคู่หูอีเทอร์คริสตัลชิ้นส่วนมารูรุเพื่ออัปเกรดดาวที่มากขึ้นแน่นอนเขาก็จะมีบอสระดับยากที่ผมจะพามาดูแนวทางในการต่อสู้ตั้งแต่ด่านสองด่านสามด่านสี่เพื่อเก็บสามดาวเราก็จะได้รับรางวัลตั๋วอัญเชิญวาคิรีและก็อีเทอร์คริสตัลด้วยตัวละครณตอนนี้ที่เพื่อนๆต้องไปเปิดหาในตู้อัญเชิญ limited ผู้คุมกฎขี้อายแพทริเซียตัวละครสุด limited สุดน่ารักและมีบทบาทมากๆในการต่อสู้ทั้ง พี วี พี และ พี วี อี และก็อย่าลืมไปหาคู่หูสุด limited ด้วยเช่นกันนะครับเลเบียความน่ารักบองแบลที่เกินจะต้านทานสำหรับทีมที่แนะนำให้จัดก็จะมีแพทริเซียเราจะเอามาลดอีเทอร์ของศัตรูด้วย skill สองและก็ขโมยอีเทอร์ด้วย skill หนึ่งตัวละครที่สองจะใช้เป็นยูเรียโดยยูเรียเราจะใส่สถานะเลือดไหลเพื่อที่จะสามารถจบศัตรูได้ไวมากยิ่งขึ้นและแนะนำให้ใส่คู่หูไฮด้าเพราะเวลาเราเปิด ultimate ก็จะมีโอกาสมอบสถานะถูกพิษแก่ศัตรูซึ่งจะช่วยทำให้ศัตรูเนี่ยตายได้ชัวร์มากยิ่งขึ้นถ้าไม่มีก็ให้ไปใส่ตัวนี้นะครับตัวถัดมาตัวที่สามก็แนะนำเป็นอาซากิเฉกเช่นเดียวกันกับยูเรียเราจะเอามาใส่สถานะเสียเลือดและโจมตีปิดมอนด้วย skill หนึ่งตัวนี้คู่หูแล้วแต่ได้เลยนะส่วนตัวละครสำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือโนละเราจะเอามาใส่น้ำแข็งกัดและก็ทำการแช่แข็งศัตรูให้ศัตรูที่ถูกแช่แข็งโดน damage ได้แรงมากขึ้นซึ่งมากถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายสถานะผิดปกติเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง turn ด้วยกันและอีกหนึ่งตัวละครจะใส่ตัวไหนก็ได้นะครับจะใส่เป็นมารุรุหรือจะใส่เป็นลีเดียตัวละคร damage เจาะหลังที่เราจะเอามาสร้างความเสียหายศัตรูแนวนอนทั้งหมดก็คือเป็นแถวเส้นตรงทั้ง skill ที่สองและ skill Ether Blast ด้วยความที่ว่าแบล็คดากอนเขาจะเป็นบอสที่มีพลังป้องกันที่สูงมากๆยิ่งด่านหลังๆเนี่ยยิ่งสูงไปอีกการที่เราจะโจมตีปิดศัตรูด้วยพลังชีวิตของเขาที่มีมากจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากจะจัดฉะนั้นก็เลยต้องใส่ใช้ทีมสถานะ dot เลือด dot damage งั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ด่านที่สองโดยด่านที่สองนะครับตำแหน่งของ monster เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เขาจะมี Blue Piece สองตัวด้านหน้าส่วนบอสก็จะอยู่ที่ตำแหน่งหลังแพทริเซีย limited Summer เขาจะสามารถเลือกเป้าโจมตีด้านหลังได้ในกรณีที่เราใช้ skill ทั่วไป skill ที่สองไปดูการเล่นกันดีกว่านะครับดูพลังต่อสู้โดยรวมของผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงมาถึงเราก็เนี่ยโจมตีไปก่อนเพื่อทำการปิดศัตรู skill แรกไปเลยก็ได้ครับไม่ต้องไปซีมากอ่าตัวนี้ก็ใส่ skill ไปถ้าไม่ตายสักนิดนึง เออปิดไปเรียบร้อยครับ ต่อให้ปิดไม่ได้ก็ค่อยๆเลี้ยงไปก็ได้นะ ส่วนการโจมตีของเขานะครับเขาก็จะโจมตีอย่างนี้เราไม่ต้องสนใจมาถึง turn ที่สองเราจะให้แพทริเซียซัมเมอร์ใช้งาน skill ที่สองเพื่อทำการลดอีเทอร์ของศัตรู ลดไปนะครับอย่าให้เขาใช้ท่าไม่ตายนะไม่งั้นต้องบอกเลยว่าการต่อสู้ศัตรูเนี่ยจะค่อนข้างยากมากๆแล้วเราก็ปิดตัวนี้ให้ได้ภายใน turn ที่สองก็ได้ครับโดยใช้ skill ของยูเลียไปก่อนแล้วก็อาจจะตามต่อด้วยอาซากิใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ตีต่อด้วยลิเดีย แบบนี้นะครับ จริงๆลิเดียเนี่ยเก็บ skill ไว้ตีบอสเพื่อมีโอกาสนอนหลับก็ได้นะแต่ผมจะไม่เสีย turn แล้วกันนะครับแล้วก็ผมก็จะใช้โยน skill ให้ยูเลียเพื่อเพิ่มเกรดไว้ก่อนพอมาถึง turn ที่สามอ่ะบอสเขาก็จะปงเปิดบงเปิด buff นะครับเราไม่ต้องสนใจเราก็นี่เลยเปิดท่าไม่ตายของยูเลีย เพื่อทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะเลือดไหลแบบนี้นะครับ แล้วก็โจมตีต่อด้วยอาสกิ ตามต่อด้วยโนระนะครับ เราก็จะเหลือช่องในการโจมตีในจังหวะนี้เราจะตีด้วยตัวไหนก็ได้เพราะบอสก็จะปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็ตีด้วยอาสกิ แบบนี้นะครับ จัดไป แล้วก็ตามต่อด้วยโนระทำการแช่แข็งปิดศัตรู ปึ๊บ เมื่อถึง turn ของบอส เห็นไหมเขาก็จะทำการเสียเลือดและเราก็สิ้นสุด turn เพื่อเป็นการจบได้เลยนะครับ เพราะบอสยังไงก็หล่นอยู่แล้วถ้าโดนมากเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยิ่งโดนเลือดไหลสอง stack คูณสองเข้าไปอีกถ้าเรามีพิษอีกก็จะโดนแรงมากขึ้นไปอีกต้องบอกเลยว่าแรงแล้วแรงอีกด่านถัดมานะครับแบล็คดากอนด่านที่สาม monster ที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ด้านหลังเขาจะมีสองตัวบอสอยู่แนวหน้าก็ทีมเดิมได้เลยครับ ทีมเดียวเรียกได้ว่าเกือบชนะทุกทีม <laughs> ยกเว้นเราจะถึกไม่พอที่จะรับ damage ของบอสก่อนนะฮะอ่ามาถึงก็ยูเดียทำการใช้ skill ที่สองเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีไปก่อนแล้วโจมตีด้วย skill แรก แบบนี้นะครับแล้วก็เปิดท่าไม้ตาย โจมตีจู่โจมเข้าไป โจมตีด้วยงูด้วยครับต่อมาเราก็ให้ลีเดียโจมตีด้วย skill สอง ทะลุแนวหลังไปก่อนแล้วก็โจมตีด้วย skill หนึ่งนะครับแบบนี้ ถ้าโชคดีบอสอาจจะติดหลับ พอติดหลับปุ๊บเขาก็จะไม่ทำอะไรเราและต่อมา turn ที่สองให้เราใช้แพทริเซียทำการลดอีเทอร์ของบอสอย่าให้เขาใช้ท่าไม่ตายเพราะเราไม่มีตัวป้องกันที่จะคอยดูดซับรับ damage แล้วเราก็ใช้งานการ์ดของยูเรีย โจมตีด้วย skill หนึ่งไปนะครับแบบนี้และโจมตีด้วย skill สอง ของลีเดียแล้วก็ท่าไม่ตายนะครับแบบนี้ไปเลย ถ้าแรงมากพอก็จะสามารถปิดศัตรูแนวหลังได้ แล้วเราก็ทนรับ damage ไปอีกสักรอบหนึ่งก่อนพอมาถึง turn ที่สามเราก็ทำการให้ยูเรียนะทำการใส่เสียเลือดแก่ศัตรูนะครับแบบนี้ปึ๊บ ติดพิษด้วยก็จะดีมากเลยนะแล้วก็อาสกินะครับทำการใส่เสียเลือด โนระใส่น้ำแข็งกัด เหลือช่องว่างสอง skill ที่เราสามารถใช้ได้ก็ให้อาสกิโจมตีไปก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยโนระ แช่แข็งศัตรูเข้าไป ดูบอสเลือดเด้งนะ เห็นไหม คือบอสอ่ะเขาก็จะโดนพวก debuff มีทั้งน้ำแข็งกัด โดนความเสียหาย โดนแช่แข็งที่ความเสียหายจากสถานะผิดปกติก็จะเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน มีลดเกราะที่สำคัญเลยก็คือจะโดนเสียเลือดทั้งจากยูเรีย และก็อาสกิ และยังมีในส่วนของรับความเสียหายโดยตรงเพิ่มขึ้นอีก พอโดยรวมคูณเข้าไปแล้ว ความแรงบอกเลยว่าเยอะมากๆ แค่นี้เราก็จะสามารถจบศัตรูได้แล้วนะครับ เนี่ยจบศัตรูได้ใน สี่ห้า turn เรียกว่าสู้ง่ายมากๆ เพียงแค่เราใส่สถานะให้ถูกจังหวะ ใส่ผิดจังหวะก็จบ แบล็คดากอนด่านที่สี่ โดยเราอาจจะมีปรับเปลี่ยนตัวละครเล็กน้อยนะครับ โดยใช้โมเดนาแล้วก็เอริกะ ส่วน สาม ตัวละครเนี่ยยังเหมือนเดิม ข้อควรระวังของด่านนี้เลยก็คือบอสเนี่ยพยายามอย่าให้เลือดของเขาลดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ งั้นเดี๋ยวจะไม่ติดสถานะแช่แข็ง เราก็จะลำบาก และเราก็ต้องรีบปิด monster ด้วย ก็จะช่วยได้ ปิดตัวหลังนะ ปิดตัวบนก่อนก็ได้ แต่ปิดตัวล่างเนี่ยจะง่ายหน่อยนะครับ เพราะเลือดของเขาไม่เยอะ แต่ถ้าปิดตัวบนนี่บอกเลยว่ามันก็จะมีความยาก ในระดับหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเปิดเพิ่มพลังโจมตีไปก่อน แล้วก็ใส่ลดเกราะ จากนั้นก็ใช้ skill ของ โมนาน่านะครับ โจมตีเข้าไป ถ้า damage ของเรามากพอก็จะจบศัตรูได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มากพอก็จะเป็นอย่างที่เห็น มันไม่พอไง โดนไปสองที รอบหน้าเราจะหล่นไหมเนี่ย งั้นดูทรงแล้วต้องตีไปก่อน แล้วก็เปิด buff ทำการ stun บอส ด้วยเอริกะ โมเดนา skill สอง โอเค ยังได้อยู่ โดนจิกและตี โมเดนา skill หนึ่ง skill สองอำพราง แล้วก็ท่าไม่ตาย ชิป ไม่ตายด้วย งานมาแล้ว โอ้ยังดี ติดพิษตายจริงๆมันต้องลดเกราะก่อน ถ้าลดเกราะก่อนทุกอย่างก็จะง่ายนะครับ เปิด skill พลาดไปนิดนึง โจมตี อีกสักทีหนึ่ง เพิ่มพลังโจมตี ถ้าไม่ตาย ลดเกราะตัวหลัง แล้วก็นี่ เราจะปิดศัตรู เรียบร้อย คราวนี้มาแน่นอน ถ้าเอาชัวร์ก็ สตันไปอีกสักทีก็ได้นะ เลือดจะไหลไหมเนี่ย อ่าเลือดเด้งอยู่โอเคผมเปิดท่าไม่ตายเลยแล้วกัน ของยูเรีย อาสกิ skill สองนะครับโนละ ใส่ไปอีกทีหนึ่งท่าไม่ตายของอาสกิ แล้วก็ ปิดผนึกแช่แข็ง แบบนี้ก็คือรอเลือดเด้ง อืมกดสิ้นสุด turn ไปได้เลยครับ เปี้ยง ต้องเลี้ยงเลือดให้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไว้ไม่งั้นโอกาสชนะของเราก็จะน้อยลงแต่ทีมแบบนี้สามารถใช้ได้อย่างที่เห็นพลังไม่เยอะยิ่งพลังเยอะยิ่งเลี้ยงเลือดลำบากก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับบอสขุมทรัพย์ฤดูร้อนระดับยากในการเก็บสามดาวด่านที่สอง สาม สี่ด่านห้าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ใน part หน้ายังไงก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมขุมทรัพย์ฤดูร้อนที่เขาจะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบกันด้วยนะครับเพราะของดีๆแลกของได้ตัวละคร summer แบบฟรีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดและตู้สุดน่ารักพุ่งกดขี้อายพลาดแล้วพลาดเลยนะอย่าลืมไปดาวน์โหลดเกมเล่นกันนะครับลิงก์ดาวน์โหลดผมก็ใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของ Valkyrie ในเกม Yggdra Chronicle กันเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม